จ้ะ ขายาวๆ ดูจ้ะ ฉันก็ไม่คิดว่าปีนี้จะได้เก็บเห็ดนะจ๊ะ ปีที่แล้วไม่ได้เก็บ แล้งคัก นั่งเก็บเลยจ้ะ คุกเข่าเลย เพราะไม่ไหว อยู่ใต้ต้นสนด้วยนะ นี่ อันนี้ดอกใหญ่ เด้อทุกคน นี่ นี่ โห ดูดิ นี่ อยากให้เห็น ล้นมือขนาดไหนจ้ะ เพื่อนๆ จ้ะ เก็บบนนี้ดิ มีเห็ดอะไรบ้างเนี่ย โอ้ เห็ดพิษคักเถอะเนาะ ดีนะยังไม่จับ ขนาด <laughs> ดูดู ตื่นเต้นขนาดเลยจ้ะ นี่อีกดิ คักเลยจ้ะ กำลังจะเดินออกแล้ว เห็ดมันใหญ่ไปไหม มันหลบนะ หลบขึ้นเต็มเลยอ่ะ ดูดิ ดอกมันใหญ่มากเลยนะ แบบนี้แหละ ตากแห้งดี ได้น้ำได้เนื้อ มันได้เนื้อ มันโดนน้ำจ้ะ ได้น้ำเต็มที่เลย เพราะว่าปกติมันแล้ง มันแห้งอยู่นะ นี่ นี่ใช้ได้อยู่ เพื่อนนี่ดูดิ งอหมดเลยหนาว นี่นะ อุ้ย ขาดเลย ขออภัยจริง ทุกคน มุดเอาใต้ส้นสนเนอะ เอาแต่ดอกมันได้เนี่ย นี่นะ ต้องรีบหน่อย อยู่คนเดียว เสียวหลังเด้อจ้าทุกคน นี่ อยู่ที่เดียวกันเนี่ย ดอกใหญ่ๆ จ้ะ จะได้ขาน่ะ จับเมื่อกี้หักหมดเลย ขัดใจจริง เพื่อนดู ขาอยู่ไหน นี่ ล้นแล้วจ้ะทุกคน หลายดอกอยู่ ต้องดอกเขียว ทุกคนดูดิ เห็ด โอ้ย เก็บเห็ด มันแน่นอยู่นะตรงนี้ เหมือนมันแน่นเลยจ้ะ เอาไม้ออกก่อน แน่นคัก นี่ นี่จ้ะ เห็นบ่นอ รีบๆจ้ะ อ๋อ ล้นแล้วครับ ล้นแล้วครับ นี่ไง งามเนาะ ป๊าด ทุกคนดู ดูดิ เพื่อนๆดู ดูจะเอาไง เยอะแยะเลย งามคักเดียว นี่ ให้เพื่อนๆเห็น ดูจ้ะทุกคน นี่ นี่จ้ะ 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 นี่ โอ้ เยอะ นู่นนี่จ้ะ โอ้ย คักเลยจ้ะ เนาะ เธอรีบเก็บ คนเดียวในป่าเริ่มมืดแล้วจ้ะ โอ้ย นี่ ดูดิ ทำไงนี่ เพื่อนๆดูดิ รีบเก็บ รีบเก็บ เก็บไม่ถูกเลย เอาอันไหนก่อนดี นี่จ้ะ นั่งคุกเข่าเลยจ้ะ ป่ามอส โอ้โห ทุกคน ขออภัยจริงๆ มันขึ้นมาทั้งไอ้นี่เนี่ย เด็ดๆตั้งแต่โคนเลยนะ มันดิ ดูดิ มาดูนี่อีกดอก ยาวๆ หมดยัง เอาหมดยัง เพื่อนนี่ เนี่ยจ้ะ ดูดิ เดี๋ยวเราไปเอาถุงมาใส่ เพราะว่ากระเป๋ายังเต็มอยู่ เขาได้น้ำจ้ะ สาวไปก่อนเด้อทุกคน ขอสาวก่อนเด้อ หมดยัง นี่อีก มันขายาวมากนะ ต้องเอาไปจ้ะ ขาเขายาวๆ นี่ เพื่อนนี่ นี่จ้ะ แบตจะเพิ่งหมดนะเธอ เดี๋ยวฉันต้องเอาสำรองแล้วมาเก็บตรงนี้ด้วยเนาะ เก็บก่อน ใกล้ๆนี้ก่อน เมื่อกี้เราต้องเดินผ่านไปแล้วดูแล้ว ตรงนี้นะเพื่อน เดี๋ยวถุงมันจะดังก๊อบแก๊บ นี่จ้ะ ตรงนี้เยอะมากเลย มีดอกนะ ขาดูดิ ยาว นี่จ้ะทุกคน ขายาวมากเลย เห็นไหม นี่ดอก นี่ดอกจ้ะ อย่าเพิ่งมืดนะ ขอเก็บตรงนี้อีกนิดนึง ได้เยอะเลยทีเดียว ดูดิ งามบ่ โอ้ย นี่ดิ งามมากเลย งามเด้อนี่ <laughs> เก็บเห็ด เพื่อนนี่ ดูดิ ให้เห็น เยอะเลยจ้ะ ตายเลย ขาก็จะไม่ยาวเท่าไหร่ตรงนี้ โอ้ย เพื่อนแบตเตอรี่เราเหลือน้อยนะ เดี๋ยวเราขอเอา power bank มาเสียบไปเก็บไปเลย มาเพื่อนๆเราก็ชาร์จ power bank ไปด้วยนะ เนี่ย งามนะ เพื่อนนี่ อยู่ใต้นี้ก็มี เก็บเก็บ เกือบเหยียบเพื่อนๆ เราเกือบเหยียบเห็ดอะ ดูดิ โอ้ย คักแท้เนาะ จ้ะ หมานคัก นี่จ้ะ นี่ มีอีกนะ เดี๋ยว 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 เพื่อนดู คักเห็นไหม <laughs> ดูดิ เราเกือบเหยียบ เรายกเท้าแล้วเมื่อกี้นี่ นี่สองดอกจ้ะ เห็นไหมเนี่ยมันแห้งนะ พอฝนมาแล้วมันโอ้โห เห็ดได้น้ำหนักเลยจ้ะ ใช้ได้นะ เพื่อนเริ่มโตแล้วนะ เห็ดมันโตแล้ว ไหนอีก เห็นแวบๆเมื่อกี้ <laughs> นี่เดี๋ยวจ้า นี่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 ทุกคน ขายาวๆ ตัวนี้เป็นป่ามอส รกหน่อยแต่เห็ดโอเค ดูสินี่ทุกคน ไม่รู้รอยอะไรเดิน ดอกใหญ่แล้วกันเนาะ ดอกมันก็ยาวอยู่นะ ขามันยาวนะจ๊ะทุกคน นี่ นี่จ้ะ ถ่ายหลุดๆบ้างก็ขออภัยเด้อเพื่อนๆ แล้วเห็ดจะล้มหมดแล้วทุกคน ถ้าเราไม่มาเก็บเนี่ย ดูดิ เห็นปะ เขาอิ่มน้ำมากเลยนะ ป๊าดเลยจ้ะ ป๊าด ตรงนี้อีกแล้วจ้ะ ป๊าด ทุกคนเอ้ย เห็ดดำของแท้เลยจ้ะ เตรียมไปแล้วนะ จ้ะ จ้าทุกคน โอ้ย ป๊าดขนาดเลยจ้ะ ทุกคน ดูดูดู โอ้ ล้นมือเลย เยอะขนาดเนี้ย ดู ดู ดูดิ หลายคัก ถ้าตกอีก 2 วันเราว่ามันเปื่อย เพราะว่ามันจะตกหนักมากนะ 2-3 วันเนี้ย ที่จะถึงเนี่ยนะ เขาโดนน้ำมากเกินเขาก็เปื่อยทิ้งเห็ด ว่าจะมาเอาป่องเดียวแต่ว่าเห็นเห็ดแล้วเสียดายจ้ะ มันอดไม่ได้จ้ะ นี่ตรงนี้อีก นี่เพื่อนๆดูดิ ดูดิ ให้ดูกอนี้ งามไหมนะ เพื่อนดูดิ โอ้ย คักเนาะ เขาดำจริงๆนะเห็ดเนี่ย แต่ขาดูดิ ดูกอนี้สิ โอ้ย เป็นตาสะออนเนาะ มา ควรลุ้น เราจะดึงทีเดียวเลย งาม โอ้ ดูขาดิ สะออนเนาะ โอ้ คักเนาะ นี่อีกสองดอกเด้อ นี่ นี่จ้ะ โอ้ ดูดิ ดูเห็ด มาจ้ะ เกือบเดินข้ามจ้ะ เกือบผ่านไปแล้วแหละ ต้องเล็งมากเลย งามงามทุกคน เราดีใจมากเลยเนี่ย เราได้เห็ดดอกสวยๆให้ทุกคนได้ชมด้วย ขายังโอเคอยู่ ถ้าจับขาแล้วเละนะ ใช้ไม่ได้แล้ว เพราะว่าเปื่อยแล้ว นี่จะได้อยู่ดอกนึงก็เอา นี่ ตรงนี้ อุ้ย งามนะ เพื่อนนี่ อีกดอกจมอยู่ตรงนี้ เอ้า เหมือนจะหลายดอกเลย งัดขึ้นมา อู้ หลายจริงๆด้วย เนี่ย ดูดิ ที่เดียวเนี่ย ตรงนี้เนี่ย เป็นกองเลย จริงๆทุกคนนี่ ใกล้ๆกัน เพื่อนๆดูดิ นี่ตรงนี้ก่อน เอาตรงนี้ก่อน ข้างล่าง โอ้โห เด็ดๆ นี่ แอบขึ้นอยู่ งามงาม นี่จ้ะ เพื่อนดู อุ้ย อีกดอกนึง เพื่อนดู อู้ นะ คักที่น่ะ เจอเห็ดห้าดาวอันนี้ แต่ว่าเราจะรอให้เขาโตอีกหน่อยนะ เขาเล็กไป เก็บเห็ดเฮิร์ตนะ trattkantareller นี่จ้ะ เอาเฉพาะดอกโตๆก่อน มันจะเห็ดอะไรก็บ่ฮู้จ้ะ ตั้งใจมาเอาป่องเดียว ดูถุงนั้นดิ โอ้โห นะ นั่น จะกลับก็กลับไม่ได้ เพราะว่ากว่าจะมาเก็บก็อาทิตย์หน้าเลย ขอเอาไปอีกสักหน่อยก่อนเนี่ย เสียดาย โอ้ยดังกบๆเลย สายกล้องเราเดี๋ยว ขออภัย ครั้งแล้วครั้งเล่า เดี๋ยววางก่อน มันจะแก่แล้วจ้ะ ถ้าเราไม่เก็บเขาแก่หมดเลยนะนี่ เปื่อยเปื่อยเรียกว่าเปื่อย ขายาวๆ นี่หลบอยู่ในนี้ ต้นบลูเบอร์รี่นี่แหละ บ่าย 3 โมงกลับแล้วจ้ะ สายกล้องก็ดังคักหน่อ ดอกใหญ่ ตรงไหนอีกจ้า จะกลับแล้วนะจ๊ะ ดูดิทุกคนเนี่ย เดี๋ยวเปิดให้ดูนี่ ดู โอ้ย ความงามของเห็ดดู ดอกอุ้ยนะ อย่างใหญ่เลย ไปก่อนข้างล่างนี่แหละ มันจะมืดแล้ว นี่ ขาวเกือบเปื่อยแล้วจ้ะทุกคน เนี่ยเริ่มขาวแล้วเห็นไหม จะมาเอาถังเดียว ดูสิ มันโจดได้นี่ เห็ดหลังฝนตก ตรงนี้ยังไม่เคยมาเก็บเลยนะจ๊ะ ป่ามันกว้างขวางจ้ะทุกคน มาก็ไม่ผิดหวังแล้วจ้า มาเลาะเอาจ้า มืดแล้ว ยังอยากเก็บอยู่เลย เดินกลับจ้ะ อันนี้ทางกลับแหละ นี่ ใส่ถุงก่อน ถุงเด้อ ใส่ถุงเด้อ เสียงรถไฟเนาะ มันก็อยู่ตรงข้ามกัน แต่ว่ามันอยู่ไกลอยู่นะรถไฟอ่ะ แต่เสียงอ่ะมันถึง นี่มันเพื่อนหลายดอกเลยอ่ะ ดอกใหญ่อยู่นะ ว่าแล้วนั่งหยิบไม่ได้เลย หยิบเอาที่เท่าที่ได้ เพราะว่ามันนิ่ม เหมือนมันเปื่อย นี่จ้ะ นี่ ฝนตก ฝนตก เห็นปะ เพื่อนเห็ดเหลือง นี่ เห็ดเหลือง เหลือง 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 เห็ดคันทะเลเทิดทัด <coughs> อุ๊ย ดอกใหญ่ๆ เพื่อนๆ ดูสิ อู้ ล้นมือเลย เพื่อนเอ้ย นี่ ดอกยังใหญ่ โอ้ ตาย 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 ขาจะหักเลยจ้ะ ดอกใหญ่คัก เฮ้ย มันหลายดอกอยู่จ้ะ ต้องเอา มันบานแล้วนะ ถ้ายังไม่บานเอาไว้ก่อนนะ มีหลายดอกอยู่ยังไม่ใหญ่ อย่างดอกเนี่ยใหญ่แล้วเนี่ย ต้องเอา นี่อีกจ้ะ นี่ ดอกนี้ใหญ่ เห็นปะ ดอกมันใหญ่ มาจ้ะ ขึ้นอยู่นะ อันนี้เคยเก็บ นี่ตรงนี้หลบๆ เพื่อนดูดิ ขามันอะ เด็ดเอาเลยนะ ไม่ว่ากัน นี่จ้ะเพื่อนๆ เมมโมรี่หมดแล้วจ้ะเพื่อนๆ
มาเด้อจ้าทุกคน ดูดิ น่าจะหลายโลอยู่จ้ะ มีแต่ขายาวๆ นั่นกำลังทำ กำลังทำจ้ะ กำลังทำเพื่อนๆ กำลังทำนะ ทำมาบ้างแล้วจ้ะ แต่ตอนหลังเนี่ยต้องโกยมาอย่างนี้เลยเนี่ย เพราะว่ามันจะมืดจ้ะ มันมืดเร็วมาก เอามาตากเพื่อนๆ อันนี้คัดดอกใหญ่นะจ๊ะเนี่ย ดอกใหญ่ตากจ้ะ อันนั้นเป็นดอกเล็ก เดี๋ยวจะเอาทำกินนะ นะ ดอกกำลังกินนะ อันนี้เราว่านะ ทุกคน